สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝาก เกี่ยวกับคุณประโยชน์ของไข่ขาว กับคุณประโยชน์ของงานบ้านที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าไข่ขาวก็สามารถทำได้ มีอะไรบ้างนั้นสามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าไข่นั้นเป็นอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะคุณค่าด้านโปรตีน รวมไปถึงสารอาหารประเภทต่างๆ จึงทำให้ไข่นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกครัวเรือน สามารถประกอบอาหารได้สารพัดเมนู สำหรับบางเมนูเลือกใช้แต่ไข่แดง ทำให้เหลือไข่ขาวไว้ หากเททิ้งก็จะรู้สึกเสียดาย แต่วันนี้รู้ไหมว่าไข่ขาวนั้นสามารถนำมาใช้งานกับงานบ้านต่างๆ ได้อีกมากมาย วันนี้เราจะมายกตัวอย่างสิ่งที่ไข่ขาวสามารถทำได้ ข้อที่ 1 ไข่ขาวสามารถทำความสะอาดหนังให้สะอาดได้ เราสามารถใช้ไข่ขาวทำความสะอาดเครื่องหนังต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า แจ็คเก็ต รองเท้า เฟอร์นิเจอร์ และอีกมากมาย โดยสามารถใช้ผ้าฝ้ายชุบไข่ขาว และถูลงบริเวณเครื่องหนัง แล้วเช็ดออกโดยใช้ผ้าสะอาดเนื้อนุ่มชุบน้ำหมาดๆเช็ดออก ซึ่งจะทำให้เครื่องหนังของคุณแวววาวดูสะอาดขึ้น และข้อที่ 2 ไข่ขาวคือกาวจากธรรมชาติ ไข่ขาวถือเป็นกาวชนิดหนึ่งที่มาจากสิ่งที่เป็นอาหาร ไข่ขาวปลอดสารพิษ มีความเหนียวแห้งเร็วและใส เพียงแค่ทาไข่ขาวด้วยแปรง ไข่ขาวจะสามารถยึดติดสิ่งต่างๆ ได้ดี โดยเฉพาะเมื่อใช้กับวัสดุน้ำหนักเบา เช่นกระดาษ ทิชชู่ และกากเพชร ข้อที่ 3 ทำความสะอาดใบไม้ให้ดูเงางาม ในบ้านคุณอาจจะมีต้นไม้ที่ปลูกประดับอยู่ในทุกๆมุม ไม่ว่าจะเป็นทางเข้า ลานบ้าน เพราะทำให้บ้านสวยสดชื่น เพื่อทำให้ต้นไม้ดูมีสุขภาพดี โดยเริ่มจากการปัดฝุ่นพืชที่มีลักษณะใบเรียบก่อน แล้วผสมไข่ขาวกับน้ำอุ่น จากนั้นนำสำลีก้อนชุบก่อนจะนำมาทาลงบนใบไม้อย่างเบาๆ บริเวณบนใบ แค่นี้ไข่ขาวก็จะช่วยสร้างความเงางามและช่วยปกป้องใบไม้ของคุณได้แล้วค่ะ ข้อที่ 4 ทำให้เครื่องประดับเงินและทองแดงดูเหมือนใหม่ หลายคนไม่เชื่อว่าไข่ขาวสามารถทำได้ วิธีการก็คือนำไข่ขาวไปต้มประมาณ 10 นาที จากนั้นนำไข่ขาวที่ต้มสุกใส่ถุงซิปล็อก แล้วบดให้ละเอียด ก่อนจะนำเครื่องเงินหรือทองแดงลงไปคลุกเคล้า ซึ่งในกระบวนการนี้ จะทำให้เกิดการออกซิไดเซชันขึ้น สารจากไข่ขาวจะเคลือบเครื่องประดับให้มีความเงางามนั่นเอง และข้อที่ 5 ปะหม้อน้ำรั่ว เมื่อเกิดปัญหาหม้อน้ำในรถรั่ว ให้ใช้ไข่ขาวเป็นตัวช่วย วิธีการก็คือ เมื่อหม้อน้ำเย็นตัวลงให้หาผ้าหนาๆพื้นใหญ่ เปิดหม้อน้ำแล้วเทน้ำออก ก่อนจะใส่ไข่ขาวลงไป ซึ่งไข่ขาวจะแข็งตัวและปิดรอยแตกไว้ชั่วคราว ก่อนจะไปซ่อมอย่างจริงจังนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรา หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและชมคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ